โอเคนะฮะ กี้หงุดหงิด ค้าง แพ้ไม่พอค้างด้วย อะไรวะ โอ้บอกแล้วว่าอย่าค้าง อืม ตั้งแต่มันอัพแพดมาใหม่นี่ผมเบื่อหน่ายมาก บักบานเลย อยู่ๆโปรแกรมค้างเฉยเลย คือแพ้ผมเฉยๆไง แต่ปัญหาคือไม่ชอบตอนเล่นไปแล้วมันค้าง จะเปลี่ยนจี้ก่อน จี้ซื้อต่อสรุปว่าไม่ได้ผลเลยนะฮะ ต้อง อ่าไปใช้พวกนี้ดีกว่า จี้หลุมดำนะฮะ โอเค หลุมดำแค่ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เองเหรอ มีดีกว่านี้ไหมเนี่ย โอ้ไม่ติด แย่มาก ไม่ติด ไหวไหมเนี่ย คงต้องเปลี่ยนมาใช้จี้หลุมดำแล้วนะฮะ เดี๋ยวเจอไอ้ พวกอย่างตัวเมื่อกี้ คางูระ จี เอ็ม ปล่อยเยอะเกินไป โอ้หาจี้ไม่เจอเลยฮะ อยู่ไหนกันเลยเนี่ย ตะกี้ตอนสุดท้ายจอขาวกันเลย โอ้โห มันค้าง น่าเกลียดมากอะ อืม ระบบ จี เอส ไม่น่าออก ออกจากช่องเก็บของ โอ้โห ผมไม่ไหวเลย เจอเล่นกันอย่างนี้ ปัญหาคือตัวนี้มันเป็นสายนี่ไง สายจบไว จบไวนี่ข้อเสียก็คือมันได้มาเบิลน้อยนะฮะ ข้อเสียยังชัดเจนเลย หาจี้ก่อนนะฮะ นี่ อ่ะเอา จี เอส มา อยู่ๆตาตะกี้เครื่องคอมค้างเลยแบบผมแบบหงุดหงิดเลย เล่นๆอยู่นะฮะ ผมว่าเป็นใครก็หงุดหงิดแหละ เจออย่างเงี้ย โห แตกหมดสุดยอด นี่ขนาด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นน่ะ เดี๋ยวดูจี้เก่าๆกันฮะ เอสบวกเหลือบ้างไหมเนี่ย ผ่านจี้เกือบหมดละ หา S บวกซ้ำๆนะ เออ อันไหนไม่ค่อยได้ใช้วะ พอนี้ไม่ค่อยได้ใช้ละ ตำรา โอเค อย่างนี้น่าจะดีขึ้นนะ ใส่จี้ปิดชีวิตบรรลัยเลยทีเดียว อ้าว นะ อาการอย่างนี้คือตลาดวายนะฮะ อยู่ๆหลุดจากเซิร์ฟเวอร์ คือเซิร์ฟเวอร์มันดีดออกนั่นเองนะครับ
Hi.
ต้องดักหลุมดำคางูระนิดนึง ลืมไปว่า จี เอ็ม แจกคางูระทั้งเซิร์ฟเลย
Start. Let's see who goes first. Yes, you go first. Throw the dice.
เดี๋ยวผมสร้างสองหลังพอ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ
You can get the pet by passing it or building landmarks. Double twelve. My turn. Eleven. Change pet owner.
จะได้ที่จะติดให้ไหม
Double ten. Change pet owner. You built a landmark. Ten. My turn. You built a landmark.
โห มันจะโกงไปไหนวะเนี่ย
Double twelve. You built a landmark. Black change pet owner.
ปลอดภัยไปอีก
My turn.
โห แปดเฉย
Do you want to play a Mini pet appeared.
Oh, no!
กะว่าให้ออกสี่อะ
Music Fiesta! Change pet owner. Nice.
หลังเดียวยังแพง โหนี่มันออกตลอดเลยเนี่ย น่าเกลียดมาก
You built a landmark.
โหนี่มันจะโกงไปไหนเนี่ย น่ะ ออกรัวๆ โอ้ เบื่อไหน
Change pet owner.
ไม่เด้ง
You you the land landmark. Black hole created. My turn.
เราตั้งหลุมดำดักไปแล้ว เด้งไหม <laughs> เนี่ยมันออกทุกตาเลย ไม่รู้จะอะไรกันนักหนา
You built a landmark. My turn. Do you want to play a shield card? A shield oh, card no! You built a landmark. Black hole created. Change pet owner.
หมวกไม่ออกเลย เอาเกาะก่อน
My turn.
เราไม่มีเหยียบด้วย
Nine. Change pet owner. My turn.
อืมยังจะออกหกให้ได้นะ
Change pet owner. Change pet owner.
โอเค นะ ขายหลังหนึ่งอะนะ ไม่กู้
Eight.
โชคดีที่มันออกแปดนะ
My turn. Double. Four. My turn. Double. Twelve.
Change pet owner.
My turn. Eleven. Seven.
Arrive to surfing block.
Eleven.
Music Fiesta! Change pet owner.
ผมกะจะออกสิบมันก็ไม่ออกสิบให้ผมอะแพ้ลาย <laughs> อย่างเซ็ง
Nice. Oh, almost had it.
โดนอวยฮะไม่ไหว
Greeting.
ไม่ไหวจะเคลียร์ เนี่ยมันออกเลย สังเกตไหม สามหลังมันออกทุกตา <laughs> ไม่ไหว เล่นเก่งแค่ไหนแพ้อวยฮะแต่ไม่เป็นไร ช่วงนี้ อาร์ พี ผมยังน้อยอยู่ นะครับ แล้วก็ cover ยังเยอะอยู่ แพ้ช่างมัน สู้ไม่ไหวอวยนะฮะ ตัวนี้ก็เท่าที่ลองเล่นดูไม่ค่อย work เท่าไหร่ บ้านไม่เห็นมันจะแพงให้เท่าไหร่เลย สงสัยต้องไปใส่คู่กับตุ๊กตาหมีนะฮะ ให้มันแพงหนักๆ
Welcome.
Start.
ใส่หลุมดำดักพวกนั้นไว้ ก่อน
Let's see who goes first. Yes, you go first. Throw the dice.
You can get the pet by passing it or building landmark.
Double. Ten. You build a landmark. Platform.
Change pet owner.
แกล้งคนกัน <laughs>
My turn.
ไม่ต้องสร้างกันเลยทีเดียว
Eleven.
น้องกระต่าย
Double. Twelve.
Change pet owner. Mini pet appeared.
Yes. Seven.
เสียสองตาเอา
My turn. Nine.
Mini pet disappears next turn.
ผมว่าต้องใส่คู่กับตุ๊กตาหมีให้บ้านมันแพงมากๆเทคยากๆ
Double. Twelve. My turn. Double. Two. Do you want to play a shield card? Oh no! You built a landmark. Black. Change pet owner. My turn. Seven. Do you want to play a shield card? Oh no! My turn. You built a landmark. Four.
เอาไงดี ไม่รีบดีกว่า
Nine.
มันก็จะ triple ทันทีนะฮะ
Change pet owner.
อยากลองเล่นแบบ
Fortune card.
กวนๆดู
My turn. Five.
Change pet owner.
Fortune card.
บินกันเลยทีเดียว
Arrive to surface.
<laughs> ยังไม่ทันทำอะไรเลย triple แล้ว <laughs> อะไรเนี่ย
Welcome.
บทชนะบทจะชนะก็อย่างนี้เลยเหรอ เอางี้เลยนะ จี เอ็ม อันนี้ก็ประมาณห้าโมงนะฮะ ไม่รู้ว่า จี เอ็ม แจกอะไร เดี๋ยวขอเข้าไปดูอีก ไอ ดี หนึ่งก่อน อ่า แจกสีเขียวนั่นเอง ก็ลองดูนะครับ
Start. Let's see who goes first. You're second.
ใครหาการ์ดได้ก่อนพรุ่งนี้สี่ทุ่มนะครับ ก็จะได้สี่ร้อยเพชร อีเวนต์นี้
You can get the pet by passing it or building landmark.
Double. Twelve.
ไม่ออกซะงั้น
Double. Ten.
อืม
Change pet owner.
เอาที่สบายใจเลยลูก
You built a landmark. Eight.
Arrive to uninhabited island.
My turn.
ขอสิบสอง โอ้โห แปดเฉย
Eight.
อะไรเนี่ย
Change pet owner.
Two.
โอ้โห สุดหลอดแปด ตานี้น่าจะอวย
Seven.
ดูทรงแล้วอวยแน่นอนอย่างเงี้ย
My turn.
Double. Twelve.
Fortune card!
บินซะงั้น โอ้โห
Ride to surfing.
เออ เอาเข้าไป
Nine.
Change pet owner.
อืม
Do you want to play a shield card? Oh no! You built a landmark.
เอ๊ะ ตะกี้ ability มันออก หมายความว่าไงครับเนี่ย
Change pet owner.
เขาบอกไปแถวเดียวกันได้ โอเค ไป
Do you want to play a shield card? Oh no! My turn. You built a landmark. Seven.
สร้างสองหลังพอ
You built a landmark.
กวนมากเลยนะเนี่ย <laughs> แลนแลนแหลกลาน มันเป็นแลนด์มาร์กไปแล้วลูก <laughs> ทำอะไร
Yes. Arrive to surfing block.
My turn. Double. Four.
Change pet owner.
กินสองหลังเลย
Mini pet appeared.
ใช้ซะ
Oh no! You built a landmark.
Black hole created.
ไปไหนต่อดีเรา
Six.
บ้านแพง
Change. Yes.
ใส่ออฟแพงแค่สิบสามเปอร์เซ็นต์เอง
Mini pet disappears next turn.
Double. Twelve. My turn. Five.
Change pet owner.
สองหลังพอ ติดไม่ติดก็แพงอ่ะ
Eleven.
จัดไปดิ
Change pet owner. Yes, arrive to surfing block. Mini pet appeared.
โอ้โห นี่มันอวย อวยได้อวยดีจริงๆไง
Seven.
ยึดคืนกัน
Oh no!
เขาบอกให้ไปในแถวเดียวกันใช่ไหม อ่ะ ลองดู <laughs> ยอมเสียตังค์ ขอน้องคืนแล้วกัน
Mini pet appeared.
แต่ยืมอาจจะทำไม
Oh no!
เรียบร้อย เอ้ย ยังจะไปตรงนั้นอีกนะ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย บังคับขายบ้านอีกแล้ว เบื่อว่ะ
Oh no!
Change.
You you build a landmark.
The landmark.
My turn.
Mini pet disappears next turn.
Seven.
ถ้าแลนด์มาร์คสนุกเลยฮะ
You build a land. You build a landmark.
Mark. Change pet owner.
อยู่เฉยๆก็ชนะ
I'm up nine.
<laughs>
Greetings.
ต้องใส่คู่หลุมดำจริงๆ ไม่งั้นเจอคางูระแล้วรำคาญนะฮะ โอเค โอ้ ไม่รู้มันจะอวยอะไรกันนักกันหนานะ เจออวยสองสามตา คู่ต่อสู้แบบแปนออกรัวๆ โอ้โห ไม่กะให้เล่นกันเลยนะ ที เอ็ม เราก็สุดยอด ทริปเปิลได้สิบเพชรนะฮะ อันนี้ก็คงได้ประมาณ หกพัน หกพันแปด นะ ดูแล้วเหนื่อย <laughs> ตัวนี้เล่นยาก แปนตัวนั้นก็ผมก็ไม่มีด้วยสิ ไอ้ที่แปนจบไวนะฮะ แปนฟ้าก็ต้องมีไว้นะฮะ เอาไว้ป้องกัน เสียดายไม่ ไม่มีแปนสปายฮะ ไอ ดี นี้ ไอ ดี เก่ามีแปนสปายนี่สบายเลย มันต้องใส่คู่อะไรหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวนะฮะ หาอัญมณีก่อน อือหือ อัญมณี น้องหมี น้องหมีมีเจ็ดตัวเลยทีเดียว เพิ่มความแพงให้บ้านหน่อยหนึ่ง นี่ แพงขึ้น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อย่างน้อยก็ ก็ ก็แพงอ่ะ เวลาซื้อจะได้คิด คิดหนักๆหน่อย มันซื้อต่อแพงหกเท่าใช่ไหม อ้าว หลุดอีกแล้ว เนี่ยบั๊กเซิร์ฟเวอร์ <laughs> เข้าไปเล่นไม่ได้ หลายคนถามว่าพี่ไม่เห็นไปห้องนั้นห้องนี้เลย เนี่ยผมเจอบั๊กอีกแล้ว เข้าไม่ได้อีกแล้ว เดี๋ยวลองเล่นห้องธรรมดาดูดีกว่านะ อันนี้สายจบเร็ว น่าสนุกดีออก เล่นไม่ได้สักห้อง <laughs> ถ้าเข้าไม่ได้นี่ผมเลิกเลยนะ บั๊กบ่อยมาก เนี่ยจนปัญญาครับ อันนี้ อันนี้เป็นบั๊กนะฮะ ไม่รู้จะทำยังไงดี โอเคนะฮะ ก็ถือว่าเป็น part สองแล้วกัน part แรกไฟล์มันเสียนะครับ ก็ไม่ไม่เสียดิ มันไปเสียช่วงช่วงสุดท้ายอ่ะ แล้วอยู่ๆเกมมันค้างไปเลย <laughs> ผมแบบโอ้โหหงุดหงิดเลย มาค้างอะไรตอนเวลาแบบนี้นะฮะ โอเคนะครับ วันนี้ก็คงพอแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขำๆนะ มีแพ้บ้างอะไรบ้าง <laughs> เพราะว่าคือมันไม่ใช่สายล้ม มันเล่นยากนิดนึงนะฮะ แล้วก็มันแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เอง มันน่าจะให้มาสัก แปดสิบ นะครับสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ก็คือ ซื้อต่อบ้านคนอื่นแล้วก็ไปที่อื่นต่อนะฮะ เล่นเป็นสายจบเร็วได้ค่อนข้างดีนะฮะ ก็โอเคนะฮะ แต่พอดีจี้ผม ไอ ดี นี้มันไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่สำหรับสายจบเร็วนะ แต่ถามว่าอยากได้ไหมก็น่ารักดีนะฮะ ผมก็สะสมไว้ แล้วก็ได้ สี่ร้อย เพชรนะฮะ ก็คงจะกลับมามี สองพัน เพชรเหมือนเดิมนะฮะ ก็ไม่แคร์นะฮะ มา สี่พัน กลับออกไปเหลือ หนึ่งพันหกร้อย โอเคนะครับ ใครอยากได้ก็ลองหาแล้วกันนะฮะ โอ้โห ไม่ค่อยถนัดเลยสายนี้ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ตัวนี้คงไม่ค่อยได้ใช้เล่นนะฮะ ไปเล่นคางมูระเหมือนเดิมดีกว่านะครับ วันนี้ก็คงพอแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ